น้อยยกถ้วยหน่อยลูกยกถ้วยหน่อย
มานี่ลูก
ยกขึ้นสูงๆโอ้โหคุณ
โอ้โห
ค่าถ้วยก็หลายบาทแล้วนะครับ
ยกไว้อย่างนั้นห้ามลงจนกว่าพี่จะประกาศเสร็จ
ถูกและถ้าประกาศเสร็จใครรู้ตัวว่าอยู่รุ่นนั้นขอเห็นวิ่งนะฮะ
ขอวิ่งขอวิ่งมาทุกคนในรุ่น
ทุกคนไม่รวมลูกไม่รวมภรรยาเพราะเวทีรับน้ำหนักไม่ไหว
ลูก ลูกภรรยาให้กินปลากระพงต่อพี่โต๊ะ
ถูก เอ้าพร้อมแล้วมีสาวให้เราไหมมีสาวอะไรไหมครับพี่พี่นักดนตรีครับ
ขอซาวขอซาวบิวนิดนึงมีเสียงขอเสียงลุ้นหน่อยได้แก่
ได้แก่
รุ่น ได้แก่รุ่นรุ่นเก้าสิบหก
เย้ เก้าสิบหกวิ่งมาเลยห้าเก้าสิบหก
เก้าสิบหกวิ่งเลย อยู่ไหนอยู่ไหนใส่นับใส่เสื้อสีดำกันมาทั้งรุ่นเลย
โอ้ย เรานึกว่าเก้าสิบสามจะชนะนะคุณสิริพร
โอ้
เนาะเก้าสิบสามแพ้ไปนิดเดียว
เท่าไหร่ถามว่ากี่คนฮะกี่คน
กี่คนเดี๋ยวมาเช็คยอดเลย
เดี๋ยวนับเรียงตัว
นับเรียงตัวใครมาไม่ครบไม่ให้รีทัชรูปด้วย
ใครมาไม่ครบไม่ให้ผ่านขึ้นม หก
ไม่ เขาจบไปแล้วคุณเอิร์ธ
เอาเหรอ นึกว่าแบบเช็คชื่อแบบเรียน
คุณบอกว่ามีอัฒจันทร์ตลกอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาพร้อมกันก่อนเดี๋ยวค่อยมอบถ้วย
เชิญเลยฮะ เรียงเรียงบริเวณเรียงที่นี้ได้เลยฮะ
ยืนบนรถสีแดงก่อนครับ โอ้ยตายแล้วเก้าสิบหกทำงานอะไรกันหนอถึงไปพร้อมกันเอาถ้วยมาตรงกลางก่อนเลยลูกเดินไปเดินไปเดินไป
ขึ้นมาเลยฮะ
อย่าอย่าขึ้นมาด้านบนนะฮะเวทีถล่มแน่นอนนะ เอ๊ะคุณเอิร์ธเอ๊ะถ้วยฟุตบอลหรือว่าถ้วย
อะไรฮะ
อะไรเหมือนได้รางวัลชนะฟุตบอลอะไรสักอย่างนะ
โอเค
โอ้โห
อ่ะเอาเอาอย่างนี้นะฮะ
เช็คยอด
เดี๋ยวเราขออนุญาตรุ่น เก้าสิบหก ส่งตัวแทน สิบ คนขึ้นมารับรางวัลเพราะเดี๋ยวเกรงว่าเวทีจะมีการซุดถล่ม
โอเคครับดีครับ
ที่เหลือให้ยืนเรียงบริเวณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
โอ้ยอิจฉารุ่นเก้าสิบหกจังเลย
ประธานรุ่นประธานรุ่นจัดเลยจัดแถวเลย
อายุอานามรวมกันประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะฮะ ได้ไหมครับคุณเอิร์ธ
น่าจะได้น่าจะได้นะคะ
เอ๊ะคุณเอิร์ธเวทีเริ่มเริ่มยวบแล้วฮะ
ห้ามเหยียบลำโพงนะฮะห้ามเหยียบสายไฟ
นักพักนักช่างภาพไม่ต้องถ่ายภาพนะฮะเดี๋ยวออกสเก็ตข่าวเวทียวบ
อ่าอ่า จัดจัดแถวเลยฮะ
อุ้ยคุณมาเยอะจริงๆครับ ทีมงานจ๋าน้องเบนจ๋ากระซิบบอกพี่มาร์ชหน่อยครับว่าเก้าสิบหกนี่มากันกี่ท่านครับเช็คยอดไม่น่าจะไหวครับ โอ้โห ผมว่าขึ้นมาได้หมดแหละครับ แต่ว่าอยู่บนอัฒจันทร์ส่วนหนึ่งแล้วกันนะฮะ
รุ่น เก้าสิบสาม ส่งตัวแทนมาบอกว่ารุ่น เก้าสิบหก มาเยอะขนาดนี้เอารางวัลไปเถอะ
อ่า
ยอมใจจริงๆ
แต่รุ่นเก้าสิบสาม
สตรอง
สบประมาทว่ เงินบริจาคฉันเยอะกว่านะเออ
เออ รุ่นเก้าสิบหกไม่ได้ต้องควักเงิน
ควักเพิ่ม
ควักเพิ่มบริจาคอัดเพิ่มเข้าไป
เอาถ่ายเลยเฮ้
อ่ะแล้วตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญครับผมพันตรี ขอขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกนะครับนายแพทย์พัฒนากิจไกรราชครับผมมอบถ้วยนะครับให้กับตัวแทนรุ่นเก้าสิบหกเลยครับรบกวนขอเชิญขอถ้วยไปอยู่ตรงกลางตรงกลางที่พี่
นายแพทย์พัฒนา กฤษไกรลาศครับ ว้าว อยู่ตรงกลางเลยครับท่านครับ
ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ขยับก่อนฮะขยับก่อนมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ๊ะคุณเอิร์ธนี่บวชนาคหรือเปล่าครับเหมือนกำลังจะผ่านประตูโบสถ์ ดีมากเลยนะฮะแตะกันไว้ครับ เอาขอเสียงปรบมือดังๆ โอ้โหตายแล้วสิทธิ์ปัจจุบันเรายังอายเลยนะโอ้โหรุ่นพี่รักกันเหนียวแน่นมาก
รุ่นเดี๋ยวก่อนคุณพี่มาร์ทรุ่นพี่มาร์ทมากี่คน
ครับผม รุ่นพี่มาร์ทมาศูนย์คนครับไม่ใช่ยังไม่ได้เช็คเลยเราร้อยสิบ
ร้อยสิบสองมากี่คนไม่รู้อ่ะ
ครับ รู้สึกแพ้ อ้าวถ้าเกิดถ่ายรูปนะคะอย่าลืมแฮชแท็กด้วย บี อาร์ อาร์
บี อาร์ อาร์ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ได้ครับผม ลำดับถัดไปครับอ๋อครับผม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนะฮะ
เดี๋ยวเรา
อ่ะทุกท่านหันหน้า
อ้าวหันหน้าครับหันหน้าครับ ผมมีมีหันหน้ามีหันหลังอุ้ยเขามีหลายแบบคุณ
มีหันหน้าหันหลังถ่ายรูปครบสามร้อยหกสิบองศา
แต่ก่อนไปคุณ
แป๊บหนึ่ง
สนุกจังเลยครับงานของเรา
เชิญพี่ๆ
นี่รุ่นเก้าสิบหกหรือทัวร์จีนครับเนี่ย มา
มีธงนำด้วย
มาเยอะมากนะ เหมือนทัวร์จีน
อ่ะพี่ๆพี่ๆเดินกลับโต๊ะกันดีๆนะฮะ
เอาปรบมือให้กับเก้าสิบหกอีกครั้งหนึ่งครับว้าว คุณเอิร์ธเขาให้คนละพันเลยนะเก้าสิบหกอ่ะ
โอ้โห
ได้เก้าหมื่นหกแล้วเห็นไหมคุณ
อ่าเราหลบนิดนึงหลบนิดนึง
อ่ะเราหลบนิดนึงเราหลบนิดนึง
เซลฟี่กันนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้ถ่ายให้ถ่ายสั้น บี อาร์ หนึ่งสองสามเก้าสิบหก
เย้
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อุ้ย คุณเอิร์ธผมว่างานนี้เขามาเอาแชมป์แหละเพราะเขามีเสื้อทีมด้วย
มารวมกันได้ฉะนั้นตอนนี้เราตั้งไลน์กลุ่มแต่ไลน์กลุ่มเรานี่ยังเข้ากันไม่หมดนะครับเรามีไลน์แต่ละห้องนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับรุ่นเก้าหก ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับรุ่นเก้าสิบหกด้วยครับ
ครับผมลำดับถัดไปครับ ต่อกันเลยดีกว่าครับกับพิธีมอบธงครับ
มอบธง
เอาละครับถ้า
ความชื่นฉ่ำแห่งวัยหวาน
ธรรมดาซะที่ไหนครับ
อันนี้จะมีการแห่รอบสนามฟุตบอลนะครับก่อนจะมารับธง อืม
แล้วก็มีมังกรจากเยาวราชหวนขึ้นไปงับธงด้านบนได้
โอ้โห
แต่อย่าท้าพิธีกรนะฮะ เก่งกว่า
เราเต้นแรงกว่า
เต้นแรงกว่า อ้าว อ้าวปรบมือพร้อมๆกันครับ พี่ๆรุ่นที่แปดสิบแปดบอกข้างบนว่าไงไหมฮะ
อะไรฮะ
เฮ้ยมาเยอะเว้ยมาเยอะเว้ย
ขอขอขอพูดคำไม่สุภาพนะมาเยอะกว่ารุ่นกูอีก
เออ กลัวเลยครับตอนแรกเรามากันเยอะแล้วกลัวเลยครับ ครับผมอ๋อครับ ครับผม โอ้ย
ไปเรียกไปเรียกน้องมุกอีกมาช่วยโหวตคนเร็ว โหแบบ The Voice Kids
เออให้ได้อย่างนี้สินี่มาเลยครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ
อย่ามาหมดเวทีนะอย่ามาหมดอย่ามาหมดอย่ามาหมด ยังไงต่อยังไงต่อ
อ่านะครับพร้อมแล้วไป สามไปห้า ผมว่าเดี๋ยวพี่ตู้ดีเลยได้ร้องข้างล่างแน่เลยครับเวทีเริ่มสั่นนะ
เดี๋ยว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 เวทีเวที
อ่า นิดนึงนะฮะเขาบอกไม่ยอมเหมือนกันเก้าสิบหกได้ถ่ายรูปสวย
อ่า
ขึ้นมานั่งเหมือนกันครับเชิญเลยครับผมมาเลย สายชนสองนะฮะสายชนสองมาเลยครับ
โออีโออี
โอ้โห
วงนี้มันจริง
อ้าวพร้อมแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปดีกว่านะฮะถ่ายรูป
คือมาเต้นในงานตรงนี้หลุดเฟรมบอกเลย
<laughs>
ขยับขยับ เอ้า
เอายกไม้ยกมือหน่อยครับยกไม้ยกมือหน่อยครับเย้ เย้ เอาละครับปรบมือพระผมของเรา
ขอบคุณมากครับ
ได้ถูกส่งต่อไปแล้ว
โอ้ย
คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธ
สายอยู่นี่อยู่นี่
แต่ต้องสัมภาษณ์สายชนสองกันหน่อย
โอเค
อ่ะ
เออเออ
สายชนสองครับ พี่สารโรจน์ครับพี่เดินเก่าอะไรสักเล็กน้อยครับ
รวมกันหลายรุ่นนี่
ครับ เห็นการจัดงานในปีนี้นะครับผมคิดว่า น้องๆรุ่น แปดสิบแปด นะครับได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มี ทั้ง คณะครูอาจารย์นะครับทั้งศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันมากันอย่างมากมายนะครับแต่ผมขอยืนยันว่า นะครับในปีหน้าทีมงานของสายชนสอง นะครับคงจะไม่ต้องบอกว่าเราจะจัดงานได้ยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่แค่ไหนดูความร่วมมือร่วมใจของสายชนสองครับ ครับ ก็คงเป็นคำมั่นสัญญานะครับว่าในปีหน้านะครับซึ่งเป็นปี ปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ผมเองนะครับ ก็คงจะต้อง ขอความร่วมมือจากเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆสายชนสองเราจะจัดให้ ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้ ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้นะครับขอขอบคุณครับ
โอ้โหกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเอาละครับทุกท่านปรบมือให้กับสายชน
เออ
<laughs> คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธ
จ๋า
ผมว่าสายชนสองเนี่ยจิ๊กโก๋มากเลย เป็นรุ่นพี่ที่ซ่ามากดูสิครับ
นางไม่หยุดนางไม่หยุด
อันนี้อยู่เก้าสิบสามใช่ไหมครับ
อะไร
เก้าสาม เก้าสองด้วย
นึกว่าเพิ่งสอบนึกว่าเพิ่งสอบ
ดาวที่นำความสนุกสนานมาให้เรา
พี่พี่กองยาวก็ลงด้วยฮะ พี่พี่กองยาวเชิญลงด้วยพี่ เออ
เอาละครับ
นี่นี่เดี๋ยวปีหน้าพี่มาร์คจะดูผ้ายางอย่างดี
หมายความว่าอะไรครับเป็น dancing floor ครับ
สามารถออกลวดลายออกลีลาเต้นได้เต็มที่
ใช่ครับใครที่มางานของเราเราไม่เต้นถือว่ามาไม่ถึงครับ
เราจะบอกว่าเด่นๆของเรานี่มีพื้นฐานเพราะว่าตอนที่เรียนวิชานาฏศิลป์ที่ปู